สวัสดีค่ะ วันนี้ครัวหรรษาก็จะมาทำแหนมปีกไก่นะคะ เริ่มจากเราจะมาตำกระเทียมพริกไทยกับกระเทียมกันก่อนค่ะ อันนี้คือพริกไทยเม็ดค่ะ พอเขาแตกนะคะ ก็ไม่ต้องให้เขาละเอียดค่ะ ให้เขาหยาบๆได้ค่ะ แล้วก็ใส่กระเทียมลงไปค่ะ ครกเล็กนะคะ ใส่ยังไม่หมดค่ะ ค่ะ เราก็ตำเสร็จเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็ตักใส่ถ้วยค่ะ ก็เหลือกระเทียมอีกหน่อยนึงนะคะ เดี๋ยวเราเอามาตำให้หมดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาข้าวเหนียวนะคะ ที่นึ่งเรียบร้อยแล้วนะคะ มาล้างค่ะ เอายางออก เอายางของเขาออกนะคะ แล้วก็ทำให้เขากระจายตัวค่ะ เรียบร้อยค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาล้างไก่กันค่ะ วันนี้เราใช้เป็นปีกกลางไก่นะคะ ล้างน้ำเปล่ารอบนึงค่ะ จากนั้นนะคะ เราจะมาขยำเกลือค่ะ ล้างน้ำค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาซับเอาน้ำที่ติดกับไก่ออกค่ะ หลังจากที่เราซับน้ำออกจากตัวปีกไก่แล้วนะคะ เราก็ใช้มีดปลายแหลมนะคะ มาเจาะ ปีกไก่ค่ะ เจาะทั้งสองด้านเลยนะคะ เวลาเราหมักอะค่ะ เขาจะได้เข้าเนื้อค่ะ ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็มาหมักไก่กันเลยค่ะ เริ่มจากใส่กระเทียมพริกไทยที่เราตำไว้นะคะ ลงไปค่ะ ผงปรุงรสค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ อย่างสุดท้ายนะคะ ข้าวเหนียวค่ะ ก็ คลุกนะคะ นวดเขาไปเรื่อยๆค่ะ นวดจนเขาเริ่มมีความหนืดขึ้นมาค่ะ พอขยำเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถุงค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะใส่ถุง ทีละ8ชิ้นค่ะ จะได้แบ่งทำนะคะ พอใส่เสร็จนะคะ ก็จับเขากระแทกค่ะ แล้วก็รัดยางค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะก็ทำจนหมดเลยค่ะ นี่นะคะเราก็ใส่ถุงนะคะ แล้วก็รัดยางเสร็จเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะเอาเขานะคะวางไว้ในอุณหภูมิห้องนะคะ ไม่ต้องแช่ตู้เย็นนะคะ2คืนค่ะ ถึงจะเอามาทานได้นะคะ ก็คือเอามาทอดทานได้ค่ะ หรือว่าถ้าใครชอบเปรี้ยวนะคะ ก็ทิ้งไว้3คืนค่ะ ค่ะสำหรับแหนมปีกไก่วันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจค่ะสำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ